แนวทางการสร้างสันติภาพโลกจัดระเบียบโลกใหม่ ถึงเลขาธิการองค์การสหประชาชาติและผู้นำทั่วโลก โครงการสติพิทักษ์โลก สำนักข่าวหนังสือพิมพ์ธรรมนำโลก ขอเสนอแนวทางในการสร้างสันติภาพโลก เพื่อเป็นที่พอใจของทุกฝ่าย โดยขอเสนอให้องค์การสหประชาชาติ รณรงค์ถึงผู้นำทั่วโลกจัดลงประชามติจากประชากรทั่วโลก 7,000 ล้านคนว่า 1. ต้องการสันติภาพหรือสงคราม 2. จะคงไว้ซึ่งอาวุธนิวเคลียร์หรือทำลายอาวุธนิวเคลียร์ทั่วโลก และเชื่อว่าจะเป็นที่พอใจของทุกฝ่าย ดังที่นานาประเทศส่วนใหญ่ แล้วเชื่อในประชามติในการเลือกผู้นำประเทศ หรือแม้แต่ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียก็เชื่อในประชามติ ตอนที่จะผนวกดินแดนไครเมีย ประธานาธิบดีปูตินก็ได้มีการลงประชามติจากประชากรที่อาศัยในไครเมียว่าต้องการขึ้นกับรัสเซียหรือยูเครน สุดท้ายต้องการขึ้นกับรัสเซีย รัสเซียจึงผนวกดินแดนไครเมีย ฉะนั้นขอย้ำว่าทางออกเพื่อสันติภาพโลก โดยองค์การสหประชาชาติเป็นผู้นำรณรงค์ให้ผู้นำทุกประเทศ จัดลงประชามติตามที่เสนอมาข้างต้น เพื่อช่วงชิงสันติภาพโลกคืนมาโดยเร็วที่สุด ก่อนที่โลกจะเสี่ยงต่อการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือ คือสงครามนิวเคลียร์ที่สามารถสร้างความหายนะกับโลกได้ทั้งโลก ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการสติพิทักษ์โลก สำนักข่าวหนังสือพิมพ์ธรรมนำโลก วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ครับ